ต่ายชุติมายันไม่เคยพูดทิมพิธาจูบเท้าท้าใครมีหลักฐาน จากกระแสตีกลับไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับต่ายชุติมาที่ตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรหรือพูดอะไรก็มักจะถูกจับตามาเป็นประเด็นไปซะหมดอย่างก่อนหน้านี้ไปออกรายการหนึ่งเลยได้พูดถึงเรื่องความรักโมเมนต์จูบเท้าเพราะรู้สึกว่าน่ารักดีและมีคนโยงไปถึงอดีตสามีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จนทำให้มีกระแสวิจารณ์และโจมตีอย่างหนักล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ฟาดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวยันไม่เคยพูดท้าใครมีหลักฐานเอามาได้เลยโดยระบุข้อความไว้ว่าจะถล่มเพื่ออะไรหรอคะจะด่ามาเพื่ออะไรคะจะยิ้มสู้ทำไมคะงงค่ะขอแถลงแจ้งตรงนี้ว่าไม่เคยพูดประโยคพิธาหรืออดีตสามีจูบเท้าค่ะใครมีหลักฐานไปแคปมาทีค่ะในรายการพิธีกรถามถึงประสบการณ์สุดโรแมนติกในชีวิตรักที่ผ่านมาต่ายเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความทรงจำที่ประทับใจไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เรารู้สึกดีจะทำให้คนฟังตีความและพาดพิงถึงบุคคลที่เราอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงในชีวิตเรารบกวนหากใครจะโยงให้นึกถึงหัวอกของเราบ้างค่ะรบกวนไปดูคลิปสัมภาษณ์ก่อนค่ะก่อนจะพิมพ์หรือพูดอะไร แฮชแท็ก สำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน